ที่ตัวอะไร ตัวหิน อะไร ตัวหินอะไร ตัวหิน ตัวจ้า ตัวหิน ตัวหิน ตัวหินอีกแล้ว ต้านจะอินอีกมา
เอา รถตักเร็วเอารถตักหาก้อนหินเร็ว
ตัว ปวดจัง ปวดจัง ปวด อุ้ย ไอเล็บเดียว ไอเล็บเดียวเอง ไอเล็บเดียวเองไปไหม ไปป้าไป ไปกังกัดจู บาย ไปกังกัดจูเหรอ ได้จ้า ได้จับจริงไหม ได้จับจริง ได้จับจริง ไม่ใจ จับ จับ จับเจ้าจ้า จับเจ้าจ้า จ้าไม่ไป ป้านอนไม่ ป้านอน ไม่ไป
ไปยกไปขับไปสิ มันหนักเหรอมันหนักหินเหรอ ไปดูสิ
ไม่นั่งเห็น
ไปดูสิมันไปไหม ดูสิรถขับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ไม่ไป
ลองขับดูสิ
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ตอนนี้อยาก ตอนนี้หนัก ที่ตัวอะไร ตัวหิน อะไร ตัวหินอะไร ตัวหิน ตัวจ้า ตัวหิน ตัวหิน ตัวหินอีกแล้ว ต้านจะอินอีกมา
เอา รถตักเร็วเอารถตักหาก้อนหินเร็ว
ปวดยัง ปวดยัง ปวด อุ้ย ไอเล็บเจียว ไอเล็บเจียวเอง ไอเล็บเจียวเองไปไหม ไปป้าไป ไปกองรักจู บาย ไปกองรักจูเหรอ ได้จ้า ได้จับจริงไหม ได้จับจริง ได้จับเก่ง ไม่ใจ จับ จับเจียวจ้า จับเจียวจ้า จ้าไม่ไป ป้านอนไม่ ป้านอน ไม่ไป
ไปยกไปขับไปสิ มันหนักเหรอมันหนักหินเหรอ ไปดูสิ
มานั่งเล่น
ไปดูสิมันไปไหม ดูสิรถมันขับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ไม่ไป
ลองขับดูสิ
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ตอนนี้อยาก ตอนนี้หนัก ที่ตัวอะไร ตัวหญิง อะไร ตัวหญิงอะไร ตัวหญิง ตัวจ้า ตัวหญิง ตัวหญิง ตัวหญิงอีกแล้ว ตอนจะอินอีกมา
เอา รถตักเลยเอารถตักหาก้อนหินเลย
ปวดยัง ปวดยัง ปวด อุ้ย ไอเล็บเจียว ไอเล็บเจียวเอง ไอเล็บเจียวเองไปไหม ไปป้าไป ไปกองรักจู บาย ไปกองรักจูเหรอ ได้จ้า ได้จับจริงไหม ได้จับจริง ได้จับเก่ง ไม่ใจ จับ จับเจ้าจ้า จับเจ้าจ้า จ้าไม่ไป ป้านอนไม่ ป้านอน ไม่ไป
ไปยกไปขับไปสิ มันหนักเหรอมันหนักหินเหรอ ไปดูสิ
ไม่นั่งเล่น
ไปดูสิมันไปไหม ดูสิรถมันขับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ไม่ไป
ลองขับดูสิ
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ตอนนี้อยาก ตอนนี้หนัก ที่ตัวอะไร ตัวหญิง อะไร ตัวหญิงอะไร ตัวหญิง ตัวจ้า ตัวหญิง ตัวหญิง ตัวหญิงอีกแล้ว ตอนจะอินอีกมา
เอา รถตักเร็วเอารถตักหาก้อนหินเร็ว
ปวดจัง ปวดจัง ปวด อุ้ย ไอเล็บเจียว ไอเล็บเจียวเอง ไอเล็บเจียวเองไปไหม ไปป้าไป ไปตรงนั้นจู บาย ไปตรงนั้นจูเหรอ ได้จ้า ได้จับจริงไหม ได้จับจริง ได้จับจริง ไม่ใจ จับ จับ เจียวจ้า จับเจียวจ้า จ้าไม่ไป ป้านอนไม่ ป้านอน ไม่ไป
ไปยกไปขับไปสิ มันหนักเหรอมันหนักหินเหรอ ไปดูสิ
ไม่นั่งเล่น
ไปดูสิมันไปไหม ดูสิรถมันขับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ไม่ไป
ลองขับดูสิ
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ตอนนี้อยาก ตอนนี้หนัก ที่ตัวอะไร ตัวตัวหิน อะไรตัวตัวหินอะไร ตัวตัวหิน ตัวจ้า ตัวตัวหิน ตัวตัวหิน ตัวตัวหินอีกแล้ว ต้านจะอินอีกมา
เอา รถตักเร็วเอารถตักหาก้อนหินเร็ว
ปวดจัง ปวดจัง ปวด อุ้ย ไอเล็บเจียว ไอเล็บเจียวเอง ไอเล็บเจียวเองไปไหม ไปป้าไป ไปตรงนั้นจู บาย ไปตรงนั้นจูเหรอ ได้จ้า ได้จับจริงไหม ได้จับจริง ได้จับจริง ไม่ใจ จับ จับเจียวจ้า จับเจียวจ้า จ้าไม่ไป ป้านอนไม่ ป้านอน ไม่ไป
ไปยกไปขับไปสิ มันหนักเหรอมันหนักหินเหรอ ไปดูสิ
ไม่นั่งเห็น
ไปดูสิมันไปไหม ดูสิรถขับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ไม่ไป
ลองขับดูสิ
ไม่ไป
ไม่ไปเลยเหรอ
ตอนนี้อยาก ตอนนี้หนัก